นี่เป็นรีวิวกระบอกพ่นยาขนาด 3 ลิตรนะครับ จะถังใหญ่นะครับ หัวทองเหลืองนะครับ มีที่ล็อกสามารถล็อกได้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็จะมีแถบวัดนะครับ ว่าขนาดว่าเราใส่น้ำหรือว่าใส่น้ำยากี่ลิตรนะครับ อันนี้ก็สูงสุดก็ 3,000 มิลลิแอมนะครับ ก็ 3 ลิตรนะครับ แต่ใช้เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะครับ ไม่ต้องเติมให้เต็มนะครับ อันนี้เติมน้ำหรือน้ำยาอะไรนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มหรือว่าโยกเหมือนก็สูบลมนะครับ ปั๊มลมตัวนี้เป็นแรงอัดในถังนะครับ ในตัวนะครับ ปั๊มพอตึงๆมือก็ นะครับ แล้วก็สามารถกดฉีดได้นะครับ ครับผม สามารถปรับเป็นฝอยหรือว่าเป็นแบบตรงกระจายได้นะครับ น้ำต้นไม้หรือว่าเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ หรือจะเป็นฮอร์โมนต้นไม้ไม้ ปุ๋ยทางใบนะครับ นี่ก็ให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดต้นไม้ ไม้ผลแม่ครับ ดอกไม้ไม้สวนนะครับ กระบอกพ่นยาว่าถังพ่นยา 3 ลิตรนะครับ อย่างนี้ถังใหญ่นะครับ แรงอัดเยอะนะครับ ขนาด 3 ลิตรนะครับ เป็นหัวฉีดแบบทองเหลืองนะครับ ฉีดพ่นน้ำปุ๋ยน้ำฮอร์โมน ต้นไม้หรือว่าแอลกอฮอล์นะครับ ป้องกันโควิดได้นะครับ ถังใหญ่แรงเยอะนะครับ หัวพ่นเป็นทองเหลืองนะครับ สามารถปรับฉีดพ่น เป็นแบบ ตรงได้นะครับ แบบ ฝอยกระจายได้นะครับ และแบบปั๊มนะครับ แรงอัดในตัวนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แบบเป็นฝอยละเอียดนะครับ